สวัสดีจ้า มีพี่ๆบอกว่าถ่ายคลิปตอนขายของให้ดูหน่อย เฮ้ยพี่น้อง มาหอด กำลังส่งของรีบมาแล้ว เดี๋ยวขนของไปให้แก้มกันเด้อ พ่อขนของลงส่งของลิฟต์ไปแล้วก็ผิงก็เอารถมาจอดที่ลานจอดรถนะฮะ อันนั้นคือหอพักเจริญศิลป์ ธานี นี่คือลานจอดรถนี่คือโรงงาน ยังกระสิขึ้นไป โรงอาหารเพื่อที่จะไป เตรียมของขายนะจ๊ะ เอาอย่างคือหาวกวางแท้ สวัสดีค่ะ คิดทิว มีแฟนยังคะ ยังไม่มีแฟน จีบได้ไหมคะเนี่ย ตายซะ
ผัวบ่ให้มี
ผัวบ่ให้มี <laughs> เฮ้ยเนาะ ขนมจ้าวันนี้มีขนมอะไรบ้าง
หลายอย่างแฮง
หลายอย่างเลยนะคะ มาดูแก้มเรียงขนมกัน อันนี้อะไร
แซ่บแฮง
ขนมถ้วยโคตรอร่อยเลยพี่น้องเอ้ยอันนี้โคตรอร่อยเลย
แนะนำ มันเหนียวเนาะ
แนะนำเหนียวนุ่มหอม
สุดยอดเลย
มัน
กินทีกอง
มึงที่เราขอยเอามาสองถุงอ่ะ20 กล่องนะคะเนี่ยเอามาเยอะกว่าเพื่อนเลย
หมดทุกวัน
หมดทุกวันค่ะ
ไม่เหลือนะคะ เพราะว่าคนหนึ่งสิซื้อแบบสองกล่อง
คนหนึ่งสองกล่องสามกล่องก็มีเนาะ มันอร่อยจริงๆ
มันกินแล้วมันเพลินนะ
มันไม่หวานมากเนาะแล้วมันหอมมาก
มันหนึบอ่ะ
มันหนึบหนึบ ไม่ร่วน
ภูมิใจนำเสนอเลย
บอกอีหลีเด้อตะคามาอยู่ชลบุรีมีขนมถ้วยเจ้านี่แหละอร่อยที่สุด
เพราะว่าแบบเป็นคนที่มักกินขนมถ้วยเนาะแล้วแบบ
แกเป็นคนมากินขนมถ้วยเด้ อร่อยที่สุดเลย
แซ่บแห้ง เรื่องสี แบบว่ามันเขียวแบบเขียวแบบว่านี่นะเขียวแบบธรรมชาติ
เคี้ยวแบบนี้แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลีเด้อ
ข่อย ตอนแรกหมู่ข่อยว่าสิมารับไปขายตลาดเช้าเด้อพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่มีราคาส่งให้ บ่มีราคาส่งให้เพิ่นราคาส่งให้ต่ำสุดส่ำนี้ เพิ่นส่งกล่องละ8พี่น้อง บาดทีนี้ข่อยก็ว่าสิเอาไปขายตลาดเช้าคือกันไปขายส่งตลาดเช้า จักสิไปส่งจักบาทมันจั่งสิได้กำไร แต่ว่าก็ถ้าไปขายปลีกก็ได้กล่องละ2 บาทเนาะ
แม่น
นี่มีวุ้นด้วยนะคะวุ้นกะทิอันนี้ถุงละ20 บาท20 บาท20 บาท อันนี้ก็ขายดีข้าวต้มหัวงอก อันนี้ก็ขายดีขายดีทุกอย่างนะจ๊ะยกเว้นแม่ค้า อร่อยทุกอย่างยกเว้นแม่ค้า โชว์สับปะรดหน่อยโคตรหวานเลย
ผู้แล
กูแลจ้า
เอาก็เอามาแพ็ค
เห็นไหม เลิศค่ะ ข้างในกับผลไม้อู้อาทิตย์นี้ก็ ผลไม้บ่ค่อยหลายก็เป็นหยังแต่ว่าก็พยายามหานั่นหานี่มาขาย
ตลาดว่าได้เปิดพี่น้อง
แมนวันจันทร์นี่แหละรอรุ่นรอรุ่น
เอ้ามันนี้มีเม็ดอัลมอนด์บ่
เออ ทิ้งเอามา กินเอง <laughs> เอามาขายอันนี้ถาดนี้5
ขาย
บาท อันนี้ปิตาโก้มื้อนี้โอ้ยแล้วก็มีอันขายไปแล้วให้รปภ20 บาท เอ้า
ก็ว่าอยู่
ขายขนมมกให้รปภ เอ้ยอิหยังก่อข้าวเหนียวสังขยา เออให้รปภไปแล้วลูกค้ามาประเดิมแล้ว <laughs> ซื้อทุกเช้าเลย
เอา
เอาเลยจ้ะ
ไก่
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว ลูกค้ามาแล้ว ลูกค้ามาแล้ว
เอากี่ห่อ สามห่อ
ไก่ทอด มีไก่ทอด
เอาแต่ไก่นะ
ข้าวเหนียวห่อละ10 บาท นี่ข้าวหลาม
เอามะม่วงลูก เอาไปปอกเองหรือว่าปอกให้
อ๋อ
เอาไปปอกเอง โอเค
ได้เลยรอสักครู่ กำลังเรียง
50
นี่ประเดิมแต่เช้าเลย ขอบคุณนะคะ
คือภาษาบ่ปิดแม่ ไปต่อเลยพี่น้องว่าจะมีคน อันนี้ข้าวหลามมีสองสี
ข้าวหลามบ้องใหญ่ๆค่ะ สองสี
แต่ผู้มักข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวดำ อันนี้
จริงๆมื้อนี้มีเฮ็ดน้ำจิ้มลูกชิ้นเด้หมดล่ะ แต่ว่าก็ถ่ายเลยซะก่อน <laughs> เวลาว่างหลาย เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็สิบ่ได้มีขนมถ้วยแล้ว
นี่ยัง
บ่ได้ไปแล้ว
อู้ไปนี่
ไปบ่ โอ้ยอิหยังคือ
เออ
โอ้ยสงสัยน้ำส้มผักแตก
แต่พอมันมีกลิ่น
โอ้ยเอาออกไหมเฒ่า อันส้มหมูซื้อ อิหยังก็เอิ้น ซื้ออั่น แนวกินมาให้อั่นคุณภรรยาเพิ่นจ่มว่าเพิ่นกินข้าวบ่ได้
จอยอยู่พี่น้องก็น้ำหนักไปลง
เออเอาส้มหมูออกมันเปียกเพิ่นว่าเออ นี่แหละเพิ่นอยากกินปลาหมึกแห้งบ่มีเอาปลาทอดปลาขี้โคไปก่อนนะเฒ่า
เออ เออ
ว่าอยู่ในรถคือมีกลิ่นแปลกๆว่ะ
อู้เหม็นที่น้ำหวานนี่
มันก็บ่มีเหม็นปานนั้นดอกแต่ว่ามันมีกลิ่นแบบว่า กลิ่นส้มผักนี่ล่ะนิดๆนิดๆนิดๆหน่อยๆ
เฮียเบิร์ดพี่น้องสมผัก
นี่
กับเขาวข่อยก็หมกยังก่อน
นี่ อันนี้เป็น แหนมหมูส้มหมูนะแต่ว่าเขาเอาไปย่าง อันนี้เป็นแจ่วปลาร้า
ปลาแดก มัน
อันนี้เป็นปลาทอด
ปลาทอด สมผัก
ส้มผัก
เอาข้าวเหนียวเลยเนาะ
เออ
นี่แหละอาหารเช้า
นี่แหละอาหารเช้าเพิ่นกินบ่ได้อาหารไทยเพิ่นกินบ่ได้กินแล้วกกลิ้นแข็งว่าซั่น เออ ก็เลย พยายามหาอาหารอีสานมาให้เพิ่นกินนะจ๊ะ
เป็นต้นเนาะ
แล้วเพิ่นสิซูบสิผอม แต่ว่าข้อยไปตลาดเช้าน่ะข้อยไปไวกับข้าวเขาเจ้าบ่ทันแล้ว แล้วมีเค้กเหลืออยู่อันนึง แจ่วปลาแดกก็มี ก็เลยซื้อเป็นแจ่วปลาร้าสับมา แต่ว่าก็บ่รู้ว่าถูกใจบ่
กินได้เบิร์ดตอนแต่เป็นปลาแดก
กินได้เบิดบ่จ้า เดี๋ยวพี่ก็สิไปตักน้ำแข็ง ไปเอากับข้าวผิงมาเบิ่งกันนะ
เอาเขาพิงอหย่าง
หมูปิ้ง
เออ
อันแรกกับข้าวแก้มอันนี้กับข้าวผิงนี่
โอ้ยขอกิน
หมูปิ้งค่ะ อาหารโปรดผิงคือหมูปิ้งนะคะ
หมูปิ้งนมสดเนี่ย
หมูปิ้งน้ำสด
ต้องไม้ละ 10 บาทได้ไหมละหาไปเลย
เออ เอาไม้ละ10จ้ะ อ่ะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันตอนขายเอ้ยเหลือไข่ปิ้งมันเลี้ยง
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยข้าวเหนียวบ่ได้ซื้อวาอยู่เป็นหยังช่วงนี้ข้าวเหนียวคือขายดี
มันแซ่บ
มันแซ่บ หมายถึงว่าแบบว่าเพิ่นมาซื้อเทื่อละ2-3ห่อเนาะยามมื้อเช้าก็รปภ.ซื้อซุมื้อ2ห่อพิงก็บ่ได้เอามาเผื่อ
เออ
อันนี้ไข่ทรงเครื่องนะคะไม้ละ10 บาท
หายไปใส่ปะ
เอาสร้างว่าเถอะมันกิ่งอยู่นะมัน
รถ
ตั้งเคยเด้อพี่น้องอันขนของลงบ่เบิดอันข้าวหลาม
เคยไข่
<laughs> อยู่ในรถเออไข่ก็อยู่ในรถ
ไข่ยังบ่ ข้าวหลามกับไข่
เอออยู่ในรถ
เพื่อนก็ว่าเพื่อนบ่ได้เอามาเด้
แล้วว่าเปิดอันเลิกงานไปเปิดรถเบิ่งเอาอยู่ทางหลังโอ้ยขนของออกมาหมด ให้เบิ่งชัดๆนะคะขนมเมี่ยงในอันแนะนำนี่ถาดนี่
อันนี้สิ5 บาทอันนี้มีตะอันนี้คือตะโก้เผือก 5 บาทเด้อพี่น้องอันนี้ก็หม้อแกง
ตะโก้เผือก 5 บาท
แม่นเนาะ
เออหม้อแกงอันนี้ใส่
แล้วก็อันนี้ใส่ไส้จริงๆมันสิมีสังขยาแต่ว่าพิงขายไปแล้ว
ขายไปแล้วอันนี้โคตรแซ่บเลยพี่น้องนี่ผู้ใดสนใจเด้อเดี๋ยวข่อยรับหิวเด้ออันละ5 บาท5 บาทเด้อ
ขายขายยาบาท
ก็ขายห้า
อ๋อ
เออ ต้นทุน4ขายห้าเขาได้ก็ได้บาทหนึ่งพอตรงๆ
เออ อันนี้10 บาทนี่
อันนี้เป็นขนมดอกบัว
อันนี้ แล้วก็
อะไรนะ
ขนมครกมันมีหลายหน้าเด้
ขนม เออ
แบบมีข้าวโพดนำแล้วก็มีหอมนำ
ต้นหอม
อันนี้บ้าบินค่ะ
บ้าบิน
ส่วนอันนี้
สาค
สาคูอันนี้ก็เป็นโตเกียวใส่หวาน
ู เออ
ส่วนนี้ขนมถั่วงอกค่ะมันจะมีหลายสีสีดังเดิมข้าวเหนียวดำแล้วก็ใบเตยนะคะ
ใบเตย
อันนี้
ขนมกล้วยอันนี้ขนมตาล
โรตีกรอบแล้วก็โดนัทนะคะแล้วก็
โรตีกรอบ
โตเกียวแล้วก็มาใส่สัก
โตเกียว
นี่ ที่จัดแบบว่า10 บาท10 บาทนะคะ
เป็นโซเออถาดละ10กะ กะ กะอยู่นำกันมันจังแบบบอกราคาง่าย
ข้าวเหนียวไข่ปิ้ง10 บาท อันนี้25โอ้ย20
อันนี้ 20 25อยู่ในตู้เหลือเค้ก2อันแซ่บแซ่บพี่น้อง
ส่วนมากเอามากอะถ้าเกิดว่ามันเหลือก็สิประมาณมื้อนึงจังซี่อะค่ะมันเหลือ
เออหมูแก้วกับพึ่งเอามาหมู่บ้านเนาะ
แม่ เนี่ยแจ่วพริกสด
เค้กกับพึ่งเอามาหมู่บ้านเหลือ2อันเอามาหามื้อนี้เขาบ่มา
อิหยังมา
มื้อนี้ร้านเค้กบ่มาก็เลยบ่ได้เอามาอีก
โอ้โห
เค้กก็ยิบชิ้นนี้25 บาท แจ่วพริกสด ก็ว่าอยู่ร้านมีแจ่วพริกสดก็เลยบ่ได้ซื้อมาก็เลยเอาเป็นแจ่วอันนั้นมาแจ่วธรรมดามา นี่ หม่องว่างนี่ก็สิไว้ขึ้นตู้ลูกชิ้นบ่ทันผิงบ่ทันไปเลี้ยงอยู่ นะคะ เลิศ อลังการเนี่ยมาสอบเดี๋ยวรอขายเบรกตี 5มื้อนี้ก็สิเข้าไปในร้านซ่าแหน่เพราะว่าข้าแต่ขายคลิปนี่ล่ะ <laughs> ต่อไปแก้มก็สิแพ็ค สับปะรดเนาะเดี๋ยวพิงสิไปตักน้ำแข็งแล้วก็ไปทำน้ำจิ้มลูกชิ้นเดี๋ยวไปดูกันตอนขายนะจ๊ะ
เอาวันนี้ขายของ
ฮะ ทำอะไรคะ
เราก็เดิน
รับออเดอร์ลูกค้าก็ไล่มาสั่งค่ะ ข้าวเหนียว แหนม แล้วก็ขนมค่ะ <laughs> ลูกค้าไล่มาสั่งค่ะเพราะว่าลูกค้ามาสวยมาย่ำใดกับขนมเบิดย่ำนั่นซั่น
ใช่ว่า มาเออ
ก็เลยต้องสั่งไว้ก่อนค่ะ
เราก็เดิน
<laughs> รับออเดอร์ค่ะตา ผู้ใดอยากได้ออเดอร์ก่อนก็ไล่ไปค่ะ เออ
ใส่ถุงไว้นะคะ
อันนี้เอาเหลือสองห่อบริสั่งมาเผื่อเนาะ
อันนี้วนเลยเหรอ เอามาตั้งตรงนี้
เดี๋ยว ย่ำเที่ยง วันนี้วันศุกร์จะไลฟ์สดไหมคะ บอกว่าจะไลฟ์สดสู้อาทิตย์บ่เห็นไลฟ์จักเดียวซิ เดี๋ยวมื้อแลงเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวมื้อเจ้าสิลืมข่อย
ไปกินยัง
นั่งเหมาม้อยกินตำบักหุ่ง พร้อม ของหวานวันนี้บวชมันบดเผือกรวมกันจ้ะวันนี้ทำ3ถาด ลองดูซิ ลืมซื้อลอดช่องมาพี่น้องเอ้ยข้อยก็นึกว่ามันมีขนมปังข้อยก็ลืมซื้อ งานเขา น้ำกะทิ น้ำแดงน้ำแข็งพนักงานกำลังใส่ ขนมก็เหลืออยู่บางอย่าง เบิดเด้อวันนี้ลูกชิ้นก็บ่หลายปานใด ผลไม้ แล้วรอพนักงานเบรก